ฟินจิกหมอนกลับมาเจอกันในรอบ 15 ปี พระเอกดังที่มาเล่นคู่กับนุ่นวรนุช เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวดังที่ใครหลายคนต่างชื่นชอบเธอสำหรับนุ่นวรนุชที่ล่าสุดจะมีผลงานกับพระเอกรุ่นน้องให้ได้ชมในเร็วๆนี้ค่ะ ซึ่งทั้งสองคนก็ได้ฝากข้อความถึงแฟนคลับด้วย จะเป็นยังไงไปรับชมกันค่ะ เตรียมตัวจิกหมอนแตกกับเคมีสุดฟินจิ้นกันสุดๆ ระหว่างเก้าจิรายุกับนุ่นวรนุชที่โคจรร่วมงานรับละครคู่กันอีกครั้งในรอบ 15 ปี ในเรื่องเข็มซ่อนปลาย ผลงานการผลิตจากค่าย Magic Eve Entertainment ของผู้จัดคนเก่งเจี๊ยบโสภิตนภาที่จะออกอากาศทางช่อง 7 เร็วๆนี้ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่ากลิ่นความจิ้นของทั้งคู่ลอยมาให้แฟนๆฟินกันตั้งแต่ยังไม่ลงจอ โดยเรื่องนี้หนุ่มเก้ารับบทเป็นฉันประกบคู่กับนุ่นวรนุชและในเรื่องหนุ่มเก้าจะต้องแอบรักและทำทุกอย่างเพื่อสาวนุ่น ล่าสุดก็ได้ปิดกล้องกันไปเป็นที่เรียบร้อย งานนี้ทั้งคู่ก็แอบอ้อนฝากข้อความมาถึงแฟนๆละครมาแบบนี้ เก้า วันนี้ถ่ายเสร็จแล้ว นุ่น ปิดกล้องแล้วนะคะ ฝากคอยติดตามด้วยนะคะ เล่นละครด้วยกันเราสองคนจะเป็นยังไง จากที่เราไม่ได้เล่นด้วยกันมา 15-16 ปี มาดูกันว่ากลับมาเล่นด้วยกันกับเก้าเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเคมีของคู่นี้นั้นจิ้นฟินสุดๆ งานสายตามาเต็มจอ แถมเคมีก็ลงตัวมากๆ เชื่อว่าถ้าได้ on air แล้วต้องเรตติ้งพุ่งแน่นอน